อนงค์ค่ะพี่ขาอืมเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้วันนี้ดีใจมากครับที่ทุกคนมา มาเป็นสักขีพยานงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องอนงค์นะครับวันนี้มาเยอะแยะมากทั้งแฟนคลับ
อืม
หลายๆคนเลย
อ่า เกินคาดเกินคาดใช่ไหมคะพี่เอส
ดีใจมาก เกินคาด เกินคาดไหมไม่เกินคาดครับเพราะว่าน้องๆเขามีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว
เหนียวแน่นเออ
ใช่เนี่ยแน่น
อืมครับทำไมถึงเลือกเป็นหนังผีแบบแนวนี้ครับพี่เอขา
ผมเนี่ยคิดพล็อตหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าเป็นหนังผีนะครับเป็นหนังเป็นหนังรักที่คนรักกับผีคือ หนังหนังของผมเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของรักที่มันข้ามเส้นเพื่อนรักกันนักสืบกับเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้ก็คือคนกับผีก็คือเป็นรักข้ามเส้นที่ข้ามแบบเป็นเส้นที่ใหญ่มากเรียกว่าเป็นเส้น
อืม อืม
เส้นใหญ่เส้นใหญ่มาก แล้วก็อยากรู้ว่าผมอยากรู้เองว่าถ้าเรารักกับคนที่เหมือนเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มัน
แล้วภาษามือ
อันนี้คือตรงภาคตรงตรงไหมตรงไหม
มันจะเป็นยังไง
วอร์มเผื่อแบบ เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยว
แจ็ครู้สึกไงบ้างแจ็ค
ยิงแล้วมาเวยิงแล้ว
แล้วทำไมถึงต้องเป็นจีอะคะ
จีโบครับ คือจริงๆแล้วผ่านการ casting แล้วก็จีรู้จักก่อนแล้วจีรู้จัก ไปเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับบทเขาน่ารัก ส่วนโบเนี่ยส่วนโบเนี่ยเห็นจากการสัมภาษณ์กับผู้พี่ๆนั่นแหละ
อืม
สัมภาษณ์แล้วเขาแบบเฮ้ย ดีดีเนอะผู้หญิงคนนี้มัน ตลกดีแล้วมันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมันก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆเออแล้วก็น่ารัก
ดี
อ่ะแล้วถ้าพูดถึงการแสดงล่ะเขาดีไหมหรือมายังไง
ดี
การแสดง
การแสดง ไม่หมายมาร่วมงานไงก็ต้องแบบเออ
การแสดงดีอยู่แล้วการแสดงจริงตอนแรกไม่รู้นะไปเปิด YouTube ดู เอ้ย มันเล่นเก่งนี่นาแล้วก็น่ารัก
เขาเป็นนางเอกเขาเป็นนางเอกนะ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละเพิ่งรู้ด้วย
เปิดยูทูบด้วยนะ
ใครมาวะ เสียงดัง
อ่ะอ่ะแล้วแล้วฝั่งนู้นล่ะ
แล้วแล้วฝั่งนู้นนะคะทำไมถึงเป็นอ่ะ
ฝั่งนู้นล่ะพี่เอสฝั่งนู้นสามคน
เนี่ยเหรอถามคน
ทำไทย
อย่างอันนี้เป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว
อ่า
ฝนเนี่ยฝนรู้จักกันแล้ววันแรกที่เขาเจอผมเขาด่าผมเลยผมก็เลยชอบ
อ่าอ่า
ด่าว่า
คือมันเป็นคน
ด่าว่าประโยคว่าอะไรคะ
ไอ้หน้าจี
อ๋อ
ด่าไว้หน้าจี
ตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ก็น่าหล่อแล้วสิครับพี่เอส
คำนั้นเหรอคะ ไม่น่าใช่นะคะคุณพี่
เออ
ส่วนทำไทยเนี่ย casting มาตอนแรก คิดว่าเป็นคนคิดว่า ตอน casting มันดูตลกไง แล้วก็ปัญญาแล้วก็ปัญญาอ่อนแล้วพอมาดูเทปแคไอ้เทปพวก YouTube พวกเพลงอ่ะเฮ้ยมันคนเท่นี่ว่ะ
อ่า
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 ตึงเลยตึงเลยด้วย
อ่ะ แล้วพี่เอสนับไปว่านักแสดงเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่คนที่มาร่วมงาน
นักแสดงทั้งหมดเหรอครับโอ้เยอะมากมีแก๊งเด็กแว้นอีกมีน้าพวง แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เห็นกันมาในตัวอย่างมีซันนี่มีพีค แก๊งโฟอีฟต่างๆมากมาย
อืมทำไมมันต้องใช้บุคลากรเยอะขนาดนั้นครับ
ครับ เพราะว่า เอาไว้ตัดตัวอย่าง
นี่แขกเหรอ
เออ
นี่แขกเหรอ
เอาตัดตัวอย่าง
ตรงๆเลย
ใช่บอกเขาหมดเลยพี่
รอเหรอ
บอกเขาหมด
พอตัดปุ๊บคนจะได้รู้สึกว่าโหแขกดาราเยอะ ไม่ไม่ไม่คือพอมีการหลอกผีเราก็อยากให้แขกรับเชิญมาเยอะๆความจริงอ่ะอยากได้อีกเพียบเลยแต่ว่าคิวไม่ได้
ต้าเหนิงด้วย
เอามีต้าเหนิงไงต้าเหนิง ต้าเหนิงเป็นศัตรูหัวใจกับอนงค์
อ่างั้นให้พระนางอ่ะขยับมาเป็นยังไงบ้างประกบคู่ครั้งแรก
คุณโบเมลาด้วยความด้วยความที่เป็นหนังผีเรื่องแรกของคุณใช่ไหมครับคุณเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
happy มากเพราะว่าเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่ก็คือน่ารักมากโคตรน่ารักเลยค่ะเรื่องนี้
ต้องหลอกคุณจียากไหมครับ
หลอกยากไหมต้องให้ตีพูดเรื่องนี้ต้องต้องให้ผู้ชายพูดค่ะ
อาจีเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับโบครับ
เต็มใจให้เขาหลอกนะ
โอ้โห
ร่วมงานกับโบครั้งนี้เป็นไงบ้างครับจี
ดีๆครับก็โบเป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากครับแต่ว่าก็
แต่ว่าแต่ว่าอะไร
แต่ว่าก็ดีทุกอย่างเรียบร้อยมาก
อ่าถือว่าดีถือว่ารอดหายใจคล่องละ
ทุกอย่างราบรื่นครับผมสนุกสนาน
กลัวไหมครับเวลาเขาหลอกในแต่ละครั้ง
ไม่กลัวเลย ออกไปทาง คือมันขัดกับ character มากครับอนงกับโบอ่ะมันคือสุดขั้วคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมันเลยทำให้ทุกอย่างแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของคนกับผีใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะคนกับผีจะรักกันได้ยังไงต้องมาดูที่เรื่องอนงนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนางเอกนางเอกตายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย spoil เนี่ย
มันตายอยู่แล้ว
ตายตั้งแต่ตายตั้งแต่เริ่มเลย
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้บ้าง
อ่ะสามคนขยับมา
สามคนนี้บ้างค่ะสามคนนี้บ้างค่ะ
อ่ะ
เอายังไงครับ
อ่ะขยับเข้ามาอาชิมนาตาลาดแน่นอนสามคนนี้มา
นาตาลา
นาตาลาดแน่นอน
อ่ะลูกพี่เป็นไงบ้างอ่ะคุณ
อ่ะเริ่มจากอ่ะ
มันจะมีความโบ๊ะบ้าขนาดไหนคุณสามคนอยู่ด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
ดิฉันบอกมาประมาณสิบวินี่รีบดูล้อเล่นค่ะ ทางเรื่อง น่ารักสุดๆน่ารักจริงไหมคะ
ครับผมเราเป็นต้องบอกว่าลูกน้องของคุณอนงค์เขาแล้วเราเป็นผีที่ตั้งใจเป็นเรื่องแรกที่ผมไม่เล่นหยาบไม่พูดคำหยาบ
ผมพูดได้แค่คำว่า
แล้วอึดอัดไหม
dialogue มีแค่นี้อะไรนะคะ
อึดอัดไหมอึดอัดไหมที่ไม่ต้องพูดคำหยาบ
ที่เหี้ยเลยพี่
อันนี้อันนี้พูดหรือว่าด่า
อันนี้เขาส่งมาให้
เขาส่งมา
ไม่แต่อยาก
คณะเดียวกัน
แต่อยากให้ไปรอดูนี่คนนี้เขาเป็นไฮไลท์ของเรื่องนะ
นี่อยากจะบอกว่านางเอกจริงๆไม่ใช่อนงนะเป็นกล้อง
เล็ก
อันนี้ไม่รู้บอกได้มากขนาดไหนจริงๆนางเอก
เล็กมอง
ใครมาเชียร์ใครมาเชียร์เฮ้ยจริงๆก็เป็นอย่างนี้
และสงสัยในเรื่องเนี้ยตีถอดเสื้อทางไทยถอดเสื้อไหมคะ
ยิ่งกว่าถอดเสื้อเอางี้ยิ่งกว่าถอดเสื้อคุณพี่ หนูพูดเลยนะว่าไทม์ไทยยิ่งกว่าถอดเสื้อ
เฮ้ยอย่า spoil อย่า spoil
อย่า spoil อย่า spoil
โคตรขยี้จุดติ้ง
จุดติ้งคืออะไรคืออะไรพี่แล้วพอคุณฝนมาเล่น
ก็ไปรอดู
มาเล่นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
หนูเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเรื่องแรกใช่ไหมคะตอนแรกบอกพี่เอ็ดไปแล้วว่าอยากเล่นหนัง
หนังเลยนะ
หนัง
อยากเล่นเหรอ
แต่เขาว่าแต่เขาว่าเสียงมันดังไงมันอยู่ในผับเขาก็เลยเข้าใจว่าเราอยากเล่นหนังผี แต่จริงๆเราไม่ใช่ผิดประเด็นไปหมด
ประกบกับโบเบลรันมีความหนักใจไหมคะ
ก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบว่า
ความจริงแล้วความจริงแล้วทำไม
ความจริงแล้วคือความจริงอ่ะเป็นอนงแต่วันนั้นเราตกบันได ก็เลยได้เล่น
อนาถ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องอนาถ
เจนง
ไม่ใช่อนง ค่ะอยากให้ดูกันเยอะๆค่ะสนุกจริงๆค่ะ
อ่ะ
จ๋า
สรุปค่ะ
พี่เลยนะ
สรุปเป็นหนังผีหรือหนังตลก
ฝากอะไรครับ
ค่ะไม่ได้เสพนะคะขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้เสพ
เราคุณโบบ้างคุณสีบ้างฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้กันหนึ่ง
อันนี้มันคืออะไร สิงห์เหรอ
ไม่เป็นกระเป๋า
อ๋อ
พี่เอสฝากได้เลยค่ะ
ตรงกับวันหยุดด้วยมาดูกันเยอะๆ
ครับ ผมกับนักแสดงทุกทุกคนนะครับ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะครับ มาชมภาพยนตร์เรื่องอนงค์ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ เราไม่ใช้แรงงานคนแต่เราใช้แรงงานผีได้นะครับ เพราะว่าผีจะหลอกพวกคุณ ทั่วประเทศเลย แต่ว่าผีที่น่ารักไม่ต้องกลัวเลยนะครับอ่าก่อนจะ อันอันขอฝากว่าขอฝากว่าหนึ่งพฤษภาคมไปดูกันทุกคนนะครับ ก่อนจะจากกันไป พวกเราแห่กันสักหนึ่งที
ได้
แล้วก็พูดว่านะน่ากลัวไม่จ้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคแค่นั้นนะพร้อม หนึ่งทำไทย
อะไรรอรออยู่นี่รออยู่
เคยทำมาแห่
รออยู่
ลองซ้อมดิ
เออรออยู่รออะไร
หนึ่งสองสาม น่ากลัวไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งพฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ
ฝากด้วยนะครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับทุกหนึ่งแสนพี่เอสจะปาร์ตี้นะฮะ